สภาพหมายวันนี้ก็ วันนี้ปลาสังกวาดเข้าเยอะนะครับก็ห่างจากตลิ่งอยู่พอสมควรว่าผมก็จะใช้เป็น คันตกกุ้งนะฮะนี่ เวท ยู แอล เลยนะ ยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนะฮะ แล้วก็เลือกใช้เป็นเหยื่อตัวโม่งฮะ ลองดูครับก็พยายามตีแล้วอย่าให้มันจมนานครับเพราะว่าสังเกตปลาสังกวาดมันจะกินเหยื่อแบบผิวน้ำหน่อย ไม่ควรจะปล่อยให้มันจมนานครับตีปั๊บเนี่ยสักสามวิปล่อยพอแตะน้ำสามวิเนี่ยก็น่าจะยกขึ้นได้เลยครับ โดนแล้วครับ นี่ครับผม ปลาสังกวาดนะนี้สัก สิบตัวนี่ก็ได้กับข้าวเลยนะ ไซส์สวยเลยก็ เล็กมากครับ ลองดู โดนครับ โดนมาเลยครับอืมใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่เลย เป็นปลาไซส์ใหญ่นะ ใหญ่นะครับใหญ่ สิบตัวนี้ได้ได้แกงได้ต้มได้ได้ทอดฉู่ฉี่เลยนะเป็นปลาเนื้อดีนะแล้วก็ราคาแพงด้วย เหยื่อโม่งอยู่นะ โอ้ยโดนแล้ว โดนแล้วครับนี่ครับ ปลาสังกวาดนะ นี่อ่ะย้ายมาหน้าท่อนะฮะก็ ขึ้นอยู่หน้าท่อเต็มเลยนะครับเนี่ยครับ สังกวาดครับแต่ได้ปลาตะเพียนครับนี่ครับดู <laughs> ปล่อยนะฮะ โอ้ย ได้ครับ นี่ กัดเต็มๆนะครับเข้าปากครับ ลองต่อครับเหยื่อตัวเดิมครับโม่งครับ นี่ครับผม ไอ้สวยนะครับยาวเกือบฝ่ามือครับ โอ้โหอ้วนตุ๊บเลยฮะตัวนี้ ขออนุญาต หาตำแหน่งจับหน่อย ไซส์อย่างนี้ทั้งนั้นเลยไซส์สวยๆงั้นเลยครับ ตัดเต็มๆครับผม เข้าปากทุกตัวครับหน้าท่อครับผมนี่ครับใช้ตัวเดิมอยู่ครับโม่ง ซึ่งผมว่ามันมันมันเป็นเหยื่อค่อนข้างครอบจักรวาลนะครับเพราะว่า มันเลียนแบบลูกน้ำครับ ปลาทุกชนิดครับกินลูกน้ำเป็นอาหารอยู่แล้วครับเกิด ใหญ่เลยตัวนี้ ใหญ่เลยครับตัวนี้ใหญ่นะครับ เทียบกับฝ่ามือครับผมนี่ใหญ่ครับใหญ่ โม่งครับ โย่ ลองไปเรื่อยๆครับผมนี่จะได้พอแกงกันนะครับ ปลาตะเพียนครับ <laughs>